大家你好สวัสดีครับ พบกับเหล่าซือออสการ์กันอีกแล้ว วันนี้เหล่าซือออสการ์จะสอนเรื่องอะไรนะ มาเตรียมตัวเรียนกันเลย ตื่นเต้นจังเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เจอกันแล้วนะ โรงเรียนหยุดได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้เฮอพังเจียเฉียวเฉีย สื่อวิดีโอภาษาจีน เรื่องวันนี้วันอะไร โดยเหล่าซือออสการ์จะทำโดยครูอัศวินอินตาพวง โรงเรียนบ้านห้วยปราบสปประยองเขตหนึ่งครับ ก่อนจะเริ่มเรียนเนื้อหาใหม่ พวกเรามาทบทวนเนื้อหาเรื่องตัวเลขกันก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นพื้นฐานต่อการเรียนเนื้อหาในวันนี้ครับ 一一 หนึ่ง 二二 สอง 三三 สาม 四四 สี่ 五五 ห้า 六六 หก 七七 เจ็ด 八八 แปด 九九 เก้า 十十 สิบ และเรื่องวันนี้วันอะไร ภาษาจีนออกเสียงว่า今天星期几今天星期几ก็เราจะมาเรียนกันจากบัตรคำที่เราซื้อได้จัดทำขึ้นนะครับ มาดูซิว่ามันจะมีคำศัพท์อะไรบ้าง แล้วก็คำศัพท์เรื่องวันนี้วันอะไร今天星期几ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันได้เลยครับ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว let's go คำศัพท์คำแรกนะครับ今天星期几今天星期几วันนี้วันอะไร今天นะครับคือวันนี้星期คือวัน และ几คือกี่หรืออะไรนั่นเอง รวมกันเป็นวันนี้วันอะไร วันจันทร์นะครับ เราซื้อสวมใส่ชุดข้าราชการ วันจันทร์ภาษาจีนออกเสียงว่า星期一星期一一คือเลขหนึ่งนั่นเอง วันจันทร์ ใส่เสื้อสีชมพูขนาดนี้รู้เลยว่าเป็นวันอังคาร วันอังคารภาษาจีนออกเสียงว่า星期二星期二วันอังคาร星期二วันพุธชุดกีฬา星期三星期三วันพุธ星期三เห็นไหมครับ มันง่ายมากเลย 三คือเลขสามนั่นเอง星期三และวันพฤหัสบดี เราซื่อจะออกเสียงว่า星期四星期四ดูฟังนะครับ星期四วันพฤหัสบดี และวันศุกร์นะครับ เราซื่อจะออกเสียงว่า星期五星期五五ก็คือเลขห้าใช่ไหมครับ星期五วันศุกร์ อ้าว แล้วต่อไปวันหยุดล่ะครับ星期六星期六วันเสาร์นั่นเอง星期六星期六วันเสาร์นั่นเอง และวันสุดท้ายของสัปดาห์ในภาษาจีนนะครับ ก็คือวันอาทิตย์เราจะไม่ออกเสียงเลขชีหรือเลขเจ็ดนะครับ แต่เราจะออกเสียงว่า星期天星期天星期天วันอาทิตย์ครับ ถ้าเราซื้อออสการ์ถามว่า今天星期几今天星期几วันนี้วันอะไร เอาถ้าเราสมมุติว่าเป็นวันศุกร์ล่ะ เราจะต้องตอบว่าอะไรนะ ทุกคนนะครับก็ต้องตอบว่า今天星期五今天星期五ง่ายๆเลยนะครับ ก็แค่เอาวันนะครับ ภาษาจีนเนี่ยมาใส่อยู่หลังคำว่า今天หรือวันนี้นั่นเอง แล้วก็ตอบเองว่า今天星期五ก่อนจากกันเราซื้อออสการ์นะครับ ขอฝากให้นักเรียนทุกคนนะครับ ท่องวันในสัปดาห์ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เป็นภาษาจีน และส่งวิดีโอนะครับ มาที่คุณครูประจำชั้นนักเรียนครับ เพื่อที่เหล่าซือออสการ์จะได้ดูพัฒนาการของนักเรียนนั่นเอง และก็แบบฝึกหัดคัดตัวอักษรจีนนะครับคำสั่งนะครับก็ให้นักเรียนนะครับ คัดตัวอักษรจีนตามลำดับขีดที่กำหนดเรื่องวันนี้วันอะไร今天星期几นะครับ ดูตัวอย่างได้เลยนะครับ นักเรียนนะครับดูตัวอย่างนะครับ เราซื้อจะมีตัวประนะครับ นักเรียนก็เขียนตาม สามารถดาวน์โหลดแบบเรียนและใบงานได้ที่ e-learning ของโรงเรียนบ้านห้วยปราบได้เลย หรือขอรับลิงก์ได้ที่ครูประจำชั้นครับ วันนี้เราซื้อออสการ์ก็ต้องกล่าวคำว่า ใจเจียน ลาก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ